8. สติปัฏฐานกถา ว่าด้วยสติปัฏฐาน เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่ประการนี้ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก 2. เป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ ละถึง 3. เป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ 4. เป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่ประการนี้แล ภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างไร คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกองปฐวีธาตุโดยความไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นโดยความเที่ยง พิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ ไม่พิจารณาเห็นโดยความเป็นสุข พิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตา ไม่พิจารณาเห็นโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิด ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจสัญญา ความหมายรู้ว่าเที่ยงได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญา ความหมายรู้ว่าอัตตาได้ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมละนันทิความยินดีได้ เมื่อคลายกำหนัดย่อมละราคะความกำหนัดได้ เมื่อทำราคะให้ดับย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะความยึดถือได้ ภิกษุพิจารณาเห็นกายด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ กายย่อมปรากฏไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นกายนั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นกายในกายว่าสติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่า ภาวนามีสี่อย่าง คือหนึ่งชื่อว่าภาวนา เพราะมีความหมายว่าธรรมทั้งหลายที่เกิดในภาวนานั้นไม่ล่วงเลยกัน 2. ชื่อว่าภาวนา เพราะมีความหมายว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีรสเป็นอย่างเดียวกัน 3. ชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่านำความเพียรที่สมควรแก่ธรรมไป 4. ชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกองอาโปธาตุกองเตโชธาตุกองวายโยธาตุกองผมกองขนกองผิวกองหนังกองเนื้อกองเอ็นกองกระดูกละถึง พิจารณาเห็นกองไขกระดูกโดยความไม่เที่ยงไม่พิจารณาเห็นโดยความเที่ยง พิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ไม่พิจารณาเห็นโดยความเป็นสุข พิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตา ไม่พิจารณาเห็นโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดีย่อมคลายกำหนัดไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับไม่ให้เกิด ย่อมสละคืนไม่ยึดถือ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความไม่เที่ยงย่อมละนิจสัญญาความหมายรู้ว่าเที่ยงได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาความหมายรู้ว่าอัตตาได้ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมละนันทิความยินดีได้ เมื่อคลายกำหนัดย่อมละราคะความกำหนัดได้ เมื่อทำราคะให้ดับย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะความยึดถือได้ ภิกษุพิจารณาเห็นกายด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ กายย่อมปรากฏไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นกายนั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นกายในกายว่าสติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่า ภาวนามีสี่อย่างละถึงคือชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างนี้ ภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่อย่างไร คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นสุขเวทนาโดยความไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นโดยความเที่ยงละถึงย่อมสละคืนไม่ยึดถือ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจสัญญาได้ละถึง เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะได้ ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ เวทนาย่อมปรากฏไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนานั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายว่า สติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่าภาวนามีสี่อย่างละถึงคือชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นทุกขเวทนาละถึงอทุกขมสุขเวทนา จักขุสัมผัสสชาเวทนาโสตสัมผัสสชาเวทนาละถึงภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นฆานสัมผัสสชาเวทนาละถึง เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะความยึดถือได้ ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ เวทนาย่อมปรากฏไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนานั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายว่าสติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่าภาวนามีสี่อย่างละถึงคือชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่อย่างนี้ ภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ จิตคือมโนใจ มานัสหทัย ปัณฑระจิตบริสุทธิ์ไม่เศร้าหมองมโน มนายตนะอายตนะเครื่องรู้คือใจ มนินทรีย์อินทรีย์คือใจ วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์ วิญญาณขันธ์กองวิญญาณ มโนวิญญาณธาตุธาตุคือมโนวิญญาณอันควรแก่จิตนั้นใด นี้ชื่อว่าจิต ภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างไร คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นจิตมีราคะความกำหนัดโดยความไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นโดยความเที่ยงละถึง ย่อมสละคืนไม่ยึดถือ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาความหมายรู้ว่าเที่ยงได้ เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะความยึดถือได้ ภิกษุพิจารณาเห็นจิตด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ จิตย่อมปรากฏไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นจิตนั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นจิตในจิตว่าสติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่า ภาวนามีสี่อย่างละถึงคือชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนือง ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นจิตที่ปราศจากราคะความกำหนัดละถึง จิตมีโทสะจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิตเป็นมหคตะจิตไม่เป็นมหคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นจิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้น จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นมโนวิญญาณโดยความไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นโดยความเที่ยง ย่อมสละคืนไม่ยึดถือ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาความหมายรู้ว่าเที่ยงได้ เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะความยึดถือได้ ภิกษุพิจารณาเห็นจิตด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ จิตย่อมปรากฏไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นจิตนั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นจิตในจิตว่าสติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่า ภาวนามีสี่อย่างละถึงคือชื่อว่าภาวนาเพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างนี้ ภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่อย่างไร คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เว้นกายเว้นเวทนาเว้นจิตแล้วพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายที่เหลือจากนั้นโดยความไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นโดยความเที่ยง พิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ไม่พิจารณาเห็นโดยความเป็นสุข พิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาไม่พิจารณาเห็นโดยความเป็นอัตตาย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดีย่อมคลายกำหนัดไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับไม่ให้เกิด ย่อมสละคืนไม่ยึดถือ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาความหมายรู้ว่าเที่ยงได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมละนันทิความยินดีได้ เมื่อคลายกำหนัดย่อมละราคะความกำหนัดได้ เมื่อทำราคะให้ดับย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืนย่อมละอาทานะความยึดถือได้ ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้ ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ ไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วย เป็นตัวระลึกด้วย ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นด้วยสตินั้นและด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกการพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายว่า สติปัฏฐานภาวนา คำว่าภาวนาอธิบายว่า ภาวนามีสี่อย่าง คือ 1 ชื่อว่าภาวนา เพราะมีความหมายว่าธรรมทั้งหลายที่เกิดในภาวนานั้นไม่ล่วงเลยกัน 2. ชื่อว่าภาวนา เพราะมีความหมายว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีรสเป็นอย่างเดียวกัน 3. ชื่อว่าภาวนา เพราะมีความหมายว่านำความเพียรที่สมควรแก่ธรรมนั้นเข้าไป 4. ชื่อว่าภาวนา เพราะมีความหมายว่าปฏิบัติเนืองๆ ภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่อย่างนี้ ฉะนี้แล สติปัฏฐานกถาจบ